พุทธศาสนาสอนเราว่าทุกสิ่งในจักรวาลมีพลังอันเป็นเอกลักษณ์และรวมถึงวัตถุที่เราได้รับด้วยเมื่อรับของขวัญเราไม่เพียงแต่นำสิ่งของทางกายภาพพอเท่านั้นแต่ยังนำพลังงานที่ได้รับไปด้วยต้องการทำความเข้าใจให้ดีขึ้นว่าสิ่งนี้ส่งผลต่อคุณอย่างไรและจะปกป้องพลังงานของคุณได้อย่างไร ดังนั้นจงอยู่กับข้าพเจ้าเถิดแล้วเรามาค้นพบของขวัญแปดประการที่เราควรหลีกเลี่ยงตามหลักพุทธศาสนาด้วยกัน สวัสดียินดีต้อนรับในวิดีโอวันนี้เราจะพูดถึงบางสิ่งที่สามารถเปลี่ยนมุมมองการรับของขวัญได้ง่ายๆคุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าของขวัญบางอย่างสามารถนำโชคร้ายมาให้หรือแม้กระทั่งส่งผลต่อความสงบภายในของคุณหรือไม่มาสำรวจเรื่องนี้แบบเจาะลึกกันดีกว่าดังนั้นอย่าลืมกดไลค์วิดีโอและดูจนจบ ลองจินตนาการว่าสิ่งของแต่ละชิ้นมีเรื่องราวราวกับว่ามันเป็นกระเป๋าเป้สะพายหลังที่เต็มไปด้วยประสบการณ์และความรู้สึกของใครก็ตามที่เป็นเจ้าของมันมาก่อน เมื่อเราได้รับสิ่งที่มาจากคนที่ไม่รู้จักโดยเฉพาะคนที่ผ่านความยากลำบากหรือช่วงปั่นป่วนก็เหมือนกับว่าเรากำลังยืมภาระนั้นมาบางส่วนในที่สุดเราก็นำแรงสั่นสะเทือนแบบเดียวกันนั้นเข้ามาในชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจส่งผลต่อสภาพแวดล้อมและแม้แต่สภาวะทางอารมณ์ของเราเองเกือบจะเหมือนกับว่าเมื่อเรายอมรับวัตถุเรากำลังเชิญพลังงานเหล่านี้เข้ามาในพื้นที่ของเราซึ่งสามารถทำลายสันติภาพและความสมดุลของเราได้ ตามทัศนะของชาวพุทธเราควรพยายามรักษาแต่สิ่งที่ก่อให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีในชีวิตของเราเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายอารมณ์หรือจิตวิญญาณการเก็บสิ่งของของผู้อื่นอาจดูเหมือนเป็นการแสดงความรักหรือความเคารพแต่หากเราไม่ดูประวัติของสิ่งของเหล่านี้เราก็เสี่ยงที่จะเปิดประตูสู่อิทธิพลที่เราไม่ต้องการราวกับว่าเราได้รับแขกที่ไม่คาดคิดที่มาโดยไม่ได้รับเชิญและมักจะจบลงด้วยความไม่สะดวกมากกว่าความทรงจำดีๆ ก่อนที่จะยอมรับบางสิ่งที่เป็นของคนอื่นควรไตร่ตรองว่าฉันพร้อมจริงๆที่จะจัดการกับสิ่งที่วัตถุนี้อาจเป็นตัวแทนหรือไม่ในหลายกรณีการปล่อยวางสิ่งของนั้นหรือแม้แต่ส่งต่อด้วยความขอบคุณอาจเป็นวิธีการให้เกียรติอดีตโดยไม่ต้องแบกภาระที่ไม่ใช่ของเรา ลองนึกภาพว่ามีคนเสนอของขวัญให้คุณแต่กลับมาพร้อมกับน้ำหนักที่มองไม่เห็นซึ่งเป็นความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ซึ่งบางครั้งก็นำมาซึ่งความคาดหวังหรือแม้แต่ความรู้สึกผูกพันอาจดูเหมือนเป็นการกระทำที่เอื้อเฟื้อแต่โดยที่บุคคลนั้นไม่ตระหนักพวกเขากำลังถ่ายทอดความตั้งใจอารมณ์และแม้แต่ข้อกังวลเล็กๆน้อยๆให้กับคุณและพลังงานประเภทนี้มักจะจบลงด้วยการมีน้ำหนักมากกว่าวัตถุดูดพลังชีวิตของเราและพรากความสงบภายในบางส่วนไป เมื่อเรายอมรับบางสิ่งบางอย่างจากบุคคลที่เรามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนด้วย ของขวัญนนั้นอาจดูเหมือนเป็นการพยายามทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงมันเหมือนกับว่าเรากำลังเสริมความเชื่อมโยงที่มีความรู้สึกที่เราไม่ต้องการท้ายที่สุดสิ่งนี้สามารถสร้างกระแสพลังงานที่มีแต่เพิ่มความไม่สบายและนำความหนักหน่วงมาสู่ชีวิตของเราลองนึกภาพการถือกระเป๋าเดินทางที่ไม่ใช่ของคุณและคุณไม่เคยอยากได้มาก่อนบางครั้งทางเลือกที่ดีที่สุดคือการเคารพตัวเองและพูดว่าไม่เป็นไรขอบคุณในขณะเดียวกันก็รักษาพื้นที่ของคุณให้ห่างไกลจากอิทธิพลเหล่านี้ การปกป้องพื้นที่ทางอารมณ์และจิตวิญญาณของเราไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปแต่เป็นสิ่งจำเป็นการปฏิเสธของขวัญภายใต้เงื่อนไขเหล่านี้ไม่ใช่การเนรคุณหรือหยาบคายเป็นการกระทำที่ต้องดูแลตัวเองและเคารพความสงบสุขของตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วอะไรมีค่ามากกว่ากันความมีน้ำใจชั่วขณะชั่วคราวหรือความสงบสุขอันยั่งยืนของคุณการเรียนรู้ที่จะพูดว่าไม่เมื่อจำเป็นเป็นวิธีการรักษาพลังงานของคุณและให้แน่ใจว่าพื้นที่ของคุณยังคงเป็นสถานที่แห่งความเบาและสมดุล ลองนึกภาพการรับของขวัญที่เมื่อมองแวบแรกดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายแต่มีประวัติของการโต้แย้งและความเจ็บปวดราวกับว่าวัตถุนั้นเต็มไปด้วยพลังแห่งความขัดแย้งซึ่งเป็นเสียงสะท้อนแห่งความขุ่นเคืองที่ยังคงสั่นสะเทือนและแพร่กระจายไปทุกที่การสั่นสะเทือนประเภทนี้สามารถส่งผลกระทบไม่เพียงแต่ต่อสภาพแวดล้อมที่วัตถุอยู่เท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวด้วยทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายหรือความตึงเครียดโดยที่เราไม่เข้าใจว่าทำไม พุทธศาสนาสอนว่าความสามัคคีเป็นเสาหลักประการหนึ่งในการมีชีวิตที่สงบสุขเมื่อเรานำบางสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งหรือความขัดแย้งเข้ามาในพื้นที่ของเราเราจะเปิดพื้นที่ให้พลังแห่งความไม่ลงรอยกันเข้ามาในชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัว มันเหมือนกับการเชิญชวนความขัดแย้งเก่าๆมาอยู่กับคุณแม้ว่าความตั้งใจในตอนแรกจะดีก็ตาม ดังนั้นจึงควรคิดทบทวนเสมอว่าของกำนัลชิ้นนี้จะเพิ่มความสงบสุขและความเป็นอยู่ของฉันจริงหรือ การสะท้อนกลับเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการปกป้องสิ่งแวดล้อมและจิตใจของเราก่อนที่จะรับของขวัญที่ผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากให้ถามตัวเองว่าสิ่งของนั้นจะเพิ่มสิ่งดีๆให้กับชีวิตประจำวันของคุณหรือไม่หากคำตอบไม่ชัดเจนอาจเป็นการดีที่สุดที่จะปล่อยให้ของขวัญชิ้นนี้ผ่านไปในการทำเช่นนั้นคุณกำลังเลือกที่จะปลูกฝังพื้นที่ที่สันติภาพและความสามัคคีสามารถเจริญรุ่งเรืองได้อย่างแท้จริงปราศจากเงาแห่งความขัดแย้งเก่าๆลองจินตนาการถึงของขวัญที่แทนที่จะทำให้คุณมีความสุขแต่จะทำให้คุณนึกถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากทุกครั้งที่คุณมองมันการรักษาสิ่งของเหล่านี้ก็เหมือนกับการยึดเหนี่ยวทางอารมณ์เล็กๆน้อยๆที่แม้จะรอบคอบก็สามารถขัดขวางเราจากการก้าวไปข้างหน้าได้ไม่ว่าสิ่งของเหล่านี้จะมีความสำคัญเพียงใดแต่ท้ายที่สุดกลับผูกมัดเราไว้กับอดีตที่ไม่สมเหตุสมผลที่จะแบกรับอีกต่อไปขัดขวางการเติบโตและแม้กระทั่งความเป็นอยู่ที่ดีของเรา เป็นเรื่องปกติที่เราจะรู้สึกว่าจำเป็นต้องเก็บของขวัญเช่นนี้ไว้อาจเป็นเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งที่เราประสบหรือผู้ที่มอบให้เราแต่เคล็ดลับก็คือการเก็บสิ่งของเหล่านี้ไว้จะดีต่อสุขภาพก็ต่อเมื่อสิ่งของเหล่านั้นเพิ่มสิ่งดีๆให้กับชีวิตปัจจุบันของคุณประเมินว่าของขวัญนั้นยังมีอยู่ในการเดินทางของคุณในวันนี้หรือไม่ถ้าไม่การพิจารณาปล่อยมันไปไม่ว่าจะโดยการบริจาคหรือวางไว้ในที่ที่มองเห็นได้น้อยลงอาจเป็นวิธีหนึ่งในการกล่าวขอบคุณกับอดีตและก้าวต่อไปด้วยวิธีที่เบากว่า การปล่อยวางวัตถุเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงการลบล้างประวัติศาสตร์หรือความรู้สึกแต่เป็นการปล่อยให้พวกเขาคงอยู่ในที่ที่เคยเป็นในอดีตการทำเช่นนี้จะทำให้คุณมีพื้นที่สำหรับประสบการณ์ใหม่ๆและทำให้หัวใจของคุณมีโอกาสจดจ่ออยู่กับปัจจุบันซึ่งเป็นที่ที่การรักษาที่แท้จริงเกิดขึ้นเป็นการกระทำที่กล้าหาญและดูแลตัวเองซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการสร้างอนาคตที่ทำให้คุณรู้สึกสงบมากขึ้น ลองนึกภาพการได้รับเครื่องรางหรือเครื่องรางที่มาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างจากของคุณอย่างสิ้นเชิงถึงแม้จะดูสวยงามหรือน่าสนใจแต่ก็สามารถสื่อความหมายอันลึกซึ้งที่เราไม่รู้ตัวและพลังงานที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อของเราได้ราวกับว่าคุณกำลังไขกุญแจในชีวิตไปที่ประตูที่คุณไม่รู้ว่ามันนำไปสู่ที่ไหนซึ่งอาจส่งผลต่อความสงบสุขทางวิญญาณของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว การปกป้องพื้นที่ทางจิตวิญญาณเป็นรูปแบบหนึ่งของการดูแลตนเองและนั่นรวมถึงการเลือกสรรสิ่งที่คุณนำเข้ามาในชีวิตเมื่อเราอมรับวัตถุทางจิตวิญญาณจากวัฒนธรรมอื่นโดยไม่รู้ว่าวัตถุนั้นหมายถึงอะไรในทางใดทางหนึ่งเราก็ถือว่ามีพลังงานที่ไม่รู้จักซึ่งสามารถรบกวนความสมดุลของเราได้การปฏิบัติทางจิตวิญญาณของเราเป็นเหมือนสวนมันจะบานสะพรั่งได้ดีก็ต่อเมื่อสิ่งที่เราใส่เข้าไปนั้นสอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อและต้องการปลูกฝังจริงๆดังนั้นก่อนที่จะรวมเอาสิ่งของทางจิตวิญญาณจากประเพณีอื่นให้ใคร่ครวญว่าวัตถุนี้สอดคล้องกับสิ่งที่ฉันเชื่อและพลังงานที่ฉันต้องการนำเข้ามาสู่พื้นที่ของฉันจริงๆหรือไม่บางครั้งการชื่นชมสิ่งของชิ้นนั้นในสิ่งที่เป็นตัวแทนของผู้อื่นก็ดีที่สุดโดยไม่จำเป็นต้องนำเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยวิธีนี้คุณมั่นใจได้ว่าพื้นที่ของคุณยังคงสอดคล้องกับพลังงานที่สนับสนุนความเป็นอยู่และความสงบสุขของคุณ คุณเคยได้รับของขวัญที่เมื่อเปิดดูดูเหมือนจะมีน้ำหนักที่มองไม่เห็นราวกับว่ามีหนี้สินโดยปริยายหรือไม่ของขวัญเหล่านี้แม้จะดูสวยงามก็ตามสามารถมาพร้อมกับความคาดหวังที่ซ่อนอยู่ซึ่งแม้จะไม่ได้พูดออกไปแต่ก็ทำให้เกิดความรู้สึกผูกพันสัญญาที่ไม่ได้พูดนี้อาจทำให้เราติดอยู่กับวงจรของฉันให้แล้วเธอต้องทำทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายที่บั่นทอนพลังงานและสร้างความคับข้องใจ ในพุทธศาสนาเสรีภาพและความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตอย่างสันติการรับของขวัญที่มีเชือกที่มองไม่เห็นก็เหมือนกับการให้คนอื่นควบคุมเสรีภาพในการเลือกของคุณและอาจส่งผลต่อความเป็นอยู่ทางอารมณ์ของคุณได้เมื่อเราเข้าไปพัวพันในความสัมพันธ์ที่มีภาระผูกพันเรากำลังประนีประนอมกับความสงบสุขและบ่อยครั้งกับความถูกต้องในความสัมพันธ์ การรักษาความสงบสุขบางครั้งหมายถึงการพูดว่าไม่ขอบคุณกับของขวัญเหล่านั้นอย่างอ่อนโยนที่สุดการเคารพพื้นที่ทางอารมณ์และจิตวิญญาณของเรามีความสำคัญมากกว่าความพึงพอใจชั่วขณะด้วยการกำหนดขีดจำกัดเรากำลังปกป้องเสรีภาพของเราในการกระทำและคิดอย่างสบายๆโดยไม่ต้องแบกน้ำหนักที่ไม่ใช่ของเรา เมื่อมีคนนำเสนอบางสิ่งที่มีราคาแพงมากแก่เราบางสิ่งนอกเหนือจากสิ่งที่เราคุ้นเคยในความสัมพันธ์มันสามารถนำมาซึ่งความรู้สึกไม่สมดุลได้ของขวัญประเภทนี้แม้จะดูเหมือนเป็นการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่แต่ก็สามารถทำให้เรารู้สึกถึงหนี้สินหรือภาระผูกพันต่อบุคคลนั้นได้ราวกับว่าคุณค่าทางวัตถุที่สูงส่งผลกระทบทางอารมณ์เพิ่มขึ้นซึ่งอาจบั่นทอนเสรีภาพของเราในการแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติและเป็นธรรมชาติในความสัมพันธ์ ในพุทธศาสนาความเรียบง่ายเป็นคุณค่าพื้นฐานและการละทิ้งทรัพย์สมบัติทางวัตถุช่วยรักษาความสงบและความถูกต้องของเราการรับของขวัญอันหรูหราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่เข้ากับบริบทของความสัมพันธ์สามารถเปลี่ยนพลวัตระหว่างผู้คนและยังให้ความรู้สึกว่ามีความพยายามที่จะโน้มน้าวการตัดสินใจของเราหรือซื้อการอนุมัติของเราเมื่อเราไตร่ตรองก่อนยอมรับเรากำลังรักษาความสมดุลและความเคารพในความสัมพันธ์โดยไม่ปล่อยให้มูลค่าของของขวัญมารบกวนความสงบในจิตใจของเรา ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาในการปฏิเสธของขวัญอย่างสุภาพที่ทำให้เราไม่สบายใจการทำเช่นนี้เรากำลังเลือกที่จะจัดลำดับความสำคัญของความสงบสุขและความเท่าเทียมกันในความสัมพันธ์การรักษาความเรียบง่ายเป็นวิธีหนึ่งในการจดจำว่าสิ่งสำคัญจริงๆคือการแสดงกิริยาที่จริงใจไม่ใช่มูลค่าทางวัตถุของของขวัญ คุณเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งของขวัญที่ให้ทันทีหลังจากการทะเลาะวิวาทหรือความขัดแย้งสามารถนำมาซึ่งความรู้สึกแปลกๆราวกับว่ามันเป็นความโล่งใจชั่วขณะมากกว่าการแสดงความรักอย่างแท้จริงสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะบ่อยครั้งที่ของขวัญที่มอบให้ในช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งจะมีพลังแห่งการอภิปรายที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขติดตัวไปด้วยการยอมรับสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เรานำแรงสั่นสะเทือนด้านลบเหล่านี้มาสู่พื้นที่ของเราซึ่งอาจส่งผลต่อความสมดุลทางอารมณ์และจิตวิญญาณของเรา พุทธศาสนาสอนเราว่าเมื่อเราเผชิญกับความขัดแย้งวิธีที่ดีที่สุดในการคืนความสามัคคีคือการแก้ไขปัญหาโดยตรงและจริงใจของขวัญมักจะทำหน้าที่เป็นม่านปิดบังปัญหาที่แท้จริงแต่ไม่สามารถรักษาบาดแผลได้ด้วยการเลือกที่จะแก้ไขสถานการณ์โดยไม่หันไปพึ่งวัตถุเรากำลังส่งเสริมการแก้ปัญหาที่แท้จริงปราศจากความตึงเครียดและไม่มีน้ำหนักของพลังงานเชิงลบที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อไป ดังนั้นครั้งถัดไปที่มีคนพยายามทำให้การโต้เถียงสงบลงด้วยของขวัญให้ใคร่ครวญว่าท่าทางนี้ช่วยแก้ไขข้อขัดแย้งได้จริงหรือแค่เลื่อนสันติภาพที่แท้จริงออกไปการปฏิเสธของขวัญประเภทนี้ถือเป็นการปกป้องพื้นที่ทางอารมณ์ของคุณและช่วยสร้างปณิธานจากใจมากขึ้น ซึ่งในที่สุดความเข้าใจและความชัดเจนก็สามารถเปล่งประกายออกมาได้ การรับของขวัญจากคนที่มีความตั้งใจไม่ชัดเจนก็เหมือนกับการเปิดประตูเข้าไปในพื้นที่ที่คลุมเครือและไม่แน่นอนบางครั้งของประทานนั้นดูมีเจตนาดีแต่มีบางสิ่งในตัวเราที่รู้สึกว่ายังมีอะไรอยู่เบื้องหลังอยู่เป็นพลังที่เราไม่สามารถอธิบายได้แรงสั่นสะเทือนที่มองไม่เห็นเหล่านี้อาจส่งผลต่อความสมดุลของเราและสิ่งที่ดูเหมือนเป็นท่าทางง่ายๆอาจกลายเป็นภาระทางอารมณ์ได้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องปกป้องพื้นที่ของเราโดยยอมรับเฉพาะสิ่งที่สะท้อนถึงพลังงานและความเป็นอยู่ที่ดีของเราอย่างแท้จริง พุทธศาสนาสอนเราว่าเราต้องรักษาสภาพแวดล้อมของเราให้สะอาดและกลมกลืนกันวัตถุทุกชิ้นที่เราวางไว้รอบตัวเรามีพลังที่จะมีอิทธิพลต่อความสงบและความเงียบสงบของเรา เมื่อเรายอมรับบางสิ่งโดยไม่แน่นอนเกี่ยวกับความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังของขวัญชิ้นนั้นเราจะเสี่ยงต่อการปล่อยให้พลังงานที่ไม่ต้องการแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของเราซึ่งส่งผลต่อความสมดุลทางจิตวิญญาณและอารมณ์ของเราการดูแลนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของการเคารพตนเองเพื่อให้แน่ใจว่าพลังงานของเรายังคงบริสุทธิ์และสอดคล้องกับสิ่งที่ทำให้เรามีสันติสุขอย่างแท้จริง ดังนั้นก่อนที่จะรับของขวัญใดๆสิ่งสำคัญคือต้องรู้สึกว่าเข้ากันได้กับแก่นแท้ของเราหรือไม่หากมีบางอย่างไม่พอดีอย่ากลัวที่จะปฏิเสธนี่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นปัญญาการเลือกสิ่งที่เข้าไปในพื้นที่ของคุณอย่างมีสติคุณมั่นใจได้ว่าพลังงานของคุณยังคงสะอาดและความสงบสุขของคุณจะถูกรักษาไว้ โปรดจำไว้ว่าพื้นที่ของคุณศักดิ์สิทธิ์และสมควรได้รับการปกป้องด้วยความเอาใจใส่และตระหนักรู้ทุกสิ่งที่คุณนำเข้ามาในชีวิตสามารถมีอิทธิพลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณได้หากมีบางอย่างไม่โดนใจคุณการพูดว่าไม่เป็นรูปแบบหนึ่งของการดูแลตนเองและการเคารพในความสงบสุขของคุณ ขอบคุณมากสำหรับการดูหากคุณชอบเนื้อหานี้และต้องการเดินทางเพื่อความรู้ในตนเองต่อไปโปรดแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันกับใครก็ตามที่จะได้รับประโยชน์และอย่าลืมติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือนเจอกันในวิดีโอหน้า